ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ผมเป็นใครก็ผมนายรูเอสนั่นเองนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ Trust Dit อะไรหรอกนี่แหละ จำชื่อมันไม่ได้นั่นแหละ กูไม่ได้เก่งภาษาไทยมาตั้งแต่เอ้ยยายครับพูดคำหยาบเนี่ย ไม่ได้เก่งภาษาไทยไม่ใช่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ มาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับ มาเล่นนะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดในเกมนี้กันนะครับ ว่าผมจะอยู่ได้หรือไม่ ด่านแต่ละด่าน เล่นกันเลยครับ ผมก็ เข้าไปดูแล้วก็ปรับแต่งเกมในเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มาครับ แล้วก็มาเข้าเกมครับ ดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลม นี่มันไม่ใช่ลมอ่ะดิ มาถึงครับ อย่างแรกแล้วครับ ต้องหาต้นไม้ก่อนครับ มันก็ต้องหาต้นไม้สิ ให้กูหาอะไรอ่ะ ไอ้พวกหมาพวกนี้นี่ ดูมัน ดูมัน อย่ามานะ เข้าครับ เข้าอะไรวะ <coughs> ตัดต้นไม้ เร็วๆสิตัดเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 มาแล้ว ตอนนี้แค่นี้เสร็จแล้ว โอ้โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห เสร็จแล้ว อย่างกับภาคหนัง ไม่ใช่ละ เก็บหินมาครับ เดี๋ยวเราจะใช้ เดี๋ยวดูของครับ ทำ แล้วก็ทำกองไฟ เดี๋ยวเพิ่งทำ แป๊บหนึ่งเอานี้เก็บไว้ข้างบน ทุบหินก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เก็บแม่งเลย เก็บเข้าไป อย่าให้เหลือ อะไร กูเห็นอะไร เฮ้ย ต้นไม้ ตีมันเลย อุ้ย ใช่แล้ว ตัดแล้ว ตัด เฮ้ย อาหารเราก็ พอหรือเฟือมั้ง ตัดอีกหนึ่ง แล้วก็ตัดอีก ตัดทีหนึ่งอ่ะ ตัดตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็เก็บให้หมด เฮ้ย ทิ้งทำไมวะ เก็บดิ อึ๊บ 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 โอ้โห เสียงเก็บแม่งโคตรกวนส้นตีน เดี๋ยวทำ pickaxe ก่อนครับ ทำ pickaxe แล้วก็ทำโต๊ะ craft pickaxe ทำไงดูก่อน pickaxe อ๋อ ต้องใช้โต๊ะ craft นะมั้ง อันนี้สำคัญมากเลยครับ ที่จะทำป้อมปืน ทำไว้นะครับ มีเวลาจำกัดด้วย เก็บไปเลย เก็บ ตี ตี เก็บ เก็บ แล้วก็เราก็จะมาทำ โต๊ะครับวางไว้ตรงไหนดีวะครับ เอาตรงนี้ละกัน แล้วคลิกที่มันปุ๊บ โอ้โห ธนูหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำ pickaxe ครับ ต้องใช้ไม้แล้วก็ไอ้นี่ มีไหมวะ ดูก่อน ไม่มี มีแอปเปิล พี่มีแอปเปิล เก็บ เก็บ เก็บให้หมดครับ กินไปก่อน แล้วก็ไปทำอะไรตรงไหนดีวะ ทีนี้ มีเชือกไหมวะทีนี้ ดูก่อน เชือกจ๋าอยู่ไหนล่ะจ๊ะ เชือกเชือกเชือกอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวนี้ครับ ตีมาเลยครับอันนี้สำคัญมากเลยครับหายากโคตรๆเลยครับ หายากสัสๆเลยครับ หาตาป่าก็ไม่มีเฮ้ยเจอปู ตีมัน ตีต้นไม้ไปเฮ้ยตีปูน้อยดีกว่า ตีแม่งเลยเนี่ยเก็บปูโห ไม่มีปะการังข้างล่างอีกมา กูไม่ได้มองหานี้นะเฮ้ย จะมาหานั่นมันหาได้ที่ไหนวะแผนที่ก็ เราต้องสร้างแผนที่ขึ้นมาครับถึงจะรู้ว่าเราอยู่ไหน รู้สึกว่าจะหาได้จากกล่องนะครับ ผมเคยเจอนะครับหาได้จากกล่อง เอ๊ะไหนวะเชือกอยู่ไหนวะ เชือกจ้าอยู่ไหนจ้าหรืออยู่ฝั่งหนึ่ง ดูก่อนดิ แล้วมีปลาอีก ว่ายน้ำไปครับอุ้ยเจอข้าวโพดมาทำอะไรวะ เฮ้ยเจอเชือกแล้วเจอเชือกแล้ว นี่เจอเชือกแล้วเก็บไปเลย มันเก็บลูกหมูไปทำอะไรวะ เอามาเยอะๆเลยครับตัวสำคัญเหมือนกันเอามาให้หมดเลยครับ โอ้ยนี่กลัวไปแล้วนี่หว่า เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปทีนี้ก็กลับบ้านเราก่อนครับ เดี๋ยวเวลา2 นาทีซอมบี้พุ่งซอมบี้มันก็จะมาละ ไปละ ทางด้านนี้ครับ แล้วก็สร้างกองไฟก่อนแป๊บนึง สร้างกองไฟ สร้างกองไฟ เดี๋ยวสร้างกองไฟวางไว้ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยว pickaxe ล่ะ pickaxe ตรงนี้ pickaxe pickaxe ลืมไปเราต้องทำ pickaxe ก่อนครับแล้วก็ ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มา ทำก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะนึง นี่ ลงไว้ตรงไหนดีครับ ลงไว้ตรง เอ้ยไม่ใช่ วางไว้ได้ตรงไหนดีวะ วางแล้วนี่ว่ะ กดที่มันครับ ต้องการอะไรอีกอ๋อลูกธนู อันนึง ต้องการอะไรวะไม้แล้วก็นี่อ๋อไม้แผ่น ไม่มีว่ะ 2 4ดีเลย แล้วก็เอาไม้แผ่นมาวางไว้ก่อน คือไม่ใช่ไม้แผ่นเฮ้ย ไม้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ทำเลยครับอ้าวยังไม่พออีกเหรออะไรวะ เพื่อนนี่2 อัน เดี๋ยวนะ มีลูกธนู เฮ้ยไม่ใช่กูคราฟผิดอัน โอ้ไปคราฟไอ้นี้นะไปคราฟนี้ได้ อันนี้ ได้มาแล้วครับ ซอมบี้อีก45%พอดีเลย ไปเก็บต้นไม้เพิ่มมาดีกว่า มีอะไรไหมโหไม่มีทุบมันเลยครับ33วินาทีครับ ทุบทุบทุบ ทุบ ทุบ ทุบนี่แล้วไม่ได้เอายี่มันว่ายน้ำทุบเลยเหรอ เอาเก็บไว้ก่อนครับ กูจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวมีอะไรบ้างวะ เอาหอกมาขว้างใส่คนเอาหอกเตรียมหอกไว้ครับ เฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยว ฆ่ามันก่อนครับ โอ้เฮ้ยเด็กๆมันนี่ว่ะไม่ใช่ปะวะ กูกินเนื้อหมาเนี่ยเฮ้ยมืดละมืดละมืดละเก็บให้หมด เฮ้ยมืดละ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  กินอาหารก่อนแป๊บนึง กินเนื้อด้วย เนื้อย่างดีกว่าทำเนื้อย่าง อันนี้มันต้องอัปเกรดเป็นหิน ครับครับ ยิงเข้าไปเลือดเพิ่ม มีอะไรมากมากมากมายครับเกมนี้สร้างบ้านเราก็ได้นะครับ ครับแล้วก็มาทำอะไรกันดีกว่าครับ โอ้ยเฮียซอมบี้มันโอ้โห เดี๋ยวนะ ป้อมอันเดียวมันจะไหวเหรอวะ เราต้องมาช่วยป้อมเรามั่งครับที่ต้นไม้ตัวนั้นให้มันโตดีกว่า เราจะไปหาอะไรแถวๆนี้ก่อน ยังมีเวลามาหาอีกเหรอเนี่ย <laughs> เอาละครับ เราจะลงน้ำซ่อนแถวๆนี้ครับมันจะไม่เห็น มันมาแล้ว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 โห ยิงมาเลย ฆ่ามันพร้อมเดี๋ยวต้องไปไหนมึงไปไหน ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยมันหายตัวได้เหรอ เฮ้ยทางนี้อีกตัวหนึ่งฆ่ามันยิงมัน ไอ้ที่นี่มัน เราจะได้ถ้าฆ่าบอสมันจะได้เศษผงนี้ไม่ทำอะไรไม่รู้อ่ะ ทำอะไรทำส้นตีนอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็จะไปตัดต้นไม้เพิ่มนะครับไม้เรามีนิดเดียวเองครับ แล้วก็ไปหาหินด้วยนะครับพี่จระเข้นอนอยู่ไม่เป็นไร เก็บหินเพิ่มครับ ปึ๊บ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  เอามาทุบนี่ครับเผื่อจะได้แร่มาก pickaxe ทุบครับอย่าไปรบกวนพี่เข้เขานะครับเดี๋ยวจะ fight กับเราเองนะ อ๋อนี่กูลืมไปนี่ว่า อ่ะกด หา ปุ๊บปุ๊บอย่าไปยุ่งกับมันเฮ้ยกูไม่อยากยุ่งกับมึงหรอกนะเฮ้ย นะครับเดินทางนี้ครับ แล้วก็มาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ถ้า ไม่ใช่ถ้าใครชอบกดไลค์ถ้าใครชอบมากๆกด Subscribe แน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ